สิทธิกัมมัง สิทธิกริยตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิราโภนิรันตลังสัพพกัมมังพระสิทธิมีสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสถีภวันตุเต อยันตุพลโตเทวสังฆายโย ข้าแต่เทพนิกรอมรพรหมินอมรินทราธิราช สถิตทิพิมานว่าเมืองแมนแดนสวรรค์ทั้ง16ชั้น อันมีศักดาเดช ซึ่งสิงอยู่ทั่วขอบเขตจักรวาล ทั้งอากาศเทวดาภูมิ อันมีศักดิ์เดช อีกทั้งรุกขเทวดา พฤกขเทวดา อันศักดิ์สิทธิ์ เทพยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่ทุกๆประเทศเขตแคว้น แสนโกฏโลกธาตุ ทั่วทั้งทวีปน้อยใหญ่ใต้โลกธาตุ จงตั้งทิศโสตสดับรับฟังข้า จะเสวนาตั้งใจบูชา ครูบิดามารดา ครูอาจารย์ทั้งหลาย ที่ได้ความมาจากท่าน มีคุณอนันต์แบ่งปันตำรา จะขอไหว้วอนยอวอนซ้ายขวา น้อมเสียงวันทาเจตนาจากใจ คู่ร้องคู่เล่นคู่เต้นลำไทย คู่สอนทั่วไปด้วยใจศรัทธา ครูละนาดครูของ ครูกองรมนา ดีดสีปีชวามีค่าเท่ากัน ครูเอกครูทุม แก่หนุ่มที่สำคัญ ตะโพนทัพเทวันสารพันนานา สอนให้ได้รู้ ทั้งครูมโนรา ครูหมอครูยา ครูคาถาครูเวทมนต์ คู่สวดอุปชา เทวาเบื้องบน ครูผีครูคน ครูเริ่มต้นครูแนะนำครูมนุษย์ครูยักษ์ ครูพักรักจำ ครูแนะครูนำทั้งสามโลกโลกา ครูบนสวรรค์ ทุกชั้นเทวดา ในมนุษย์สุดคณา เชิญมาเป็นพยาน ครูในใต้ล่า ในป่าหิมพานต์ ถึงกรุงบาดาล ป้องกันจันไล ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมเกล้ากราบไหว้ ผิดบ้างพลั้งทั้งกายใจ ขออภัย ด้วยเถิด โหงโรงสิ่งละอันพันละน้อย นะโมนมัสการ มีแห่งข้า จะไหว้พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าเสด็จลงมาตั้งฟ้าแด่ดิน ตั้งสมุทรสายสิญจน์อันอุดม ข้าจะไหว้พระอินทร์พระพรหมพระโยมพระกาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระนารายณ์นารอดยอดปิฎก พระกันไตรพระวิสูตรพระวินัยพระปรมัตถะพระไตรสรณคม ทั้งพระพ่อหมอเอก ทั้งพระพุทธขีเน ทั้งพระพุทธขีนาย ทั้งพระนารายณ์พระกระจายเถระ พระโมคคัลลาพระสารีบุตร พระพุทธพระธรรม พระภควดีพระมหาโพธิ์พระมหานิกธาตุแก่นจันทร์พระศรีรัตนตรัย เจ้านั้นท่านจึงมาให้กูตั้งองค์การ เบิกบ้านและเบิกป่า เบิกพระหิมพานต์เบิกพระพุยเบิกพระพายเบิกพระพิรุณเบิกพระเพิงพระพายพระปานท่านจึงให้กูตั้งพิธีสารพัดกันเสนียดจันไร กันที่ชั่วทั้งหลาย อย่าละคายมาต้องผ่านทั้งพระธรณีสารอย่าได้มาต้อง เธอจึงให้กูตีเชือกบ่วงบาศ ของรักคนโดยมนโพธิท่านว่าไว้เธอจึงให้กูมาผ่าน ต้นไม้ใหญ่อันมีผีอันโคกสีแหลกกระดือ กูจะต้องพิธีสารพัด ทำโขนทวารบานประตู ขุดคูและขุดบ่อปิดท่อปิดทางปิดบึงปิดปากปิดทวารและขุมทรัพย์ปั่นลูกพระและลูกเทวดาปั่นลูกภาพนานาพัดเจรจาและจอหนัง ขนานผีที่ไม่ดี กาสังผีตายโหง ต่อโรคและโคตรฝ่าทำศาลาแล่หน้ามุกสีสุกไม้ไผ่กับไก่ทางทิศตะวันตกแมลงวงตีอกหนูกบในเรือนเรียกเพื่อนตามกันเสาเรือนตกมัน ขายลางนางเรียง ที่ภาพที่แก้ที่งอกที่เฉลี่ยที่วนที่วังที่พังน้ำขังพึ่งต่อจับรวมหลัก ไม้หักทับที่ปวกขึ้นในแดนตะกวดเที่ยและบนเรือน ไก่เถื่อนเข้าบ้าน งูเหลือมขึ้นลานแล้งจับหลังคา ข้าวสารแช่น้ำติดขึ้นเป็นใบ เห็ดงอกเตาไฟสีสันขึ้นเขื่อนบนผู้บนบ่อ วัวควายเขาจักเขาหักเขาคอดเขาซ้อมสลักทอดข้างนอกฝักหัก ศัตรูผีฝันร้ายไม่ดี เงาหัวพิกลหญิงชายฆ่าคนนอนกรนนอนคลาง นอนหลับตาค้างน้ำลายไหลหน่อ หม้อร้องเป็นเสียงทอง เรือร้องเป็นเสียงช้าง กล้วยออกปลีข้างๆกลายเป็นดอกบัว ผีให้ผีหัวทำให้คนกลัวตัวสั่นเทาๆสำริดทองขาวแตกร้าวกระจาย หัวแหวนสลายเขี้ยวงาพิการ ปิดพระสมุทรขุดพระทวารขึ้นล้านถล่ม ขึ้นช้างกั้นลมหวีผมกลางคืน นอนละเมอนอนเพ้อเหมือนคนบ้า น้ำซัดชายผ้าหมาขึ้นหลังคา หมาขึ้นตะป้อมข้าวนกเขานกแสกบินแทกเอาขวัญ ดันเข้าที่นอนหมาแม่ลูกอ่อนคาบลูกขึ้นเรือน หมาเหยียบหน้าต่าง คนซบเซาหาวนอน คนต้องอธิกรณ์คือคาโซ่ตรวน ชายไม่มีเมียหญิงไม่มีผัวไม่มีเงาหัวตกบ่อตกเสา ผูกเลือดว่างกลาง พี่น้องต่างกันลูกพี่ลูกแดนแว่นแคว้นขอบขัน แม่ไก่ขันกลับมาฟักไข่ ผีหลอกผีหลอน ตีเกาะเคาะไม้ จิ้งจอกหาในวิ่งไล่เห่าหกแหลงข้าเอาศพตกลงหลังคามดปวกขึ้นฝางูทับสมิงข้าเลื้อยมาเข้าบ้าน ฟักทองขึ้นล้านกลายเป็นนาคีกล้วยตายห้าปีกลายเป็นผีพาย แกะรูปภาพทั้งหลายเบิกพระเนตรสลักหนังฝากเสาเปลี่ยนถอนเสาทะลุรถเลื่อนรถยุกแห่งผีพุ่งใต้ต้องอุกาบาตรูปอัสนะประสงค์เสาเลื่อนไม้แก่งเอาไม้ประสงค์โก ตั้งเสากระโดงติดกระหมดยาติดโขนเรือพาย หมาหมาเยี่ยวรถตีนขุดตอให้ดินหินหักสองท่อนที่ลุ่มที่ดอนสาข้อลงตะลิ่งพัง เกิดเดิมและหักฝักน้ำหัก เสาเรือนยอดสลักหักใต้กระไดเอาต้นต่อไผ่เอาปลายต่อปลายเสาเรือนใส่กบ ติดน้ำทำนกฝูงคนทั้งหลายผสมโคผสมควายผสมม้าผสมช้าง เลือกตามทำสวนต่อกงเกตกับขุดกระพุททองซ่อมที่สูงที่ต่ำทำไร่ถั่ว วัวไถมานากลางตลาด ปากแตกสะแหลกขาดตะลุกพระธาตุกินช้อนหอยมุก ลวกอาสนะท้าวพญา ต้นไม้ป่าผสมหินบดขุดข้องต่อ ขุดข้องต่อไม้ทิ้งไฟทิ้งเรือนถอนหญ้าค้างเถื่อนเรือนผีตายโหงไม้สักต่อลูกโยงเข้าป่าช้าชายกระเบนเช็ดหน้า ก้างปลาจิ้มฟัน หายใจลดกันกระไดสี่ขั้น ทำช่องห้องขาดปูเรือนร่วมวัดไม้ตัดหลังคาเสาเรือนฟ้าผ่าหลังคาไฟไหม้ไข่แม่กระไดใช้กระดาษบาดประตูเลี้ยงนกผสมผู้หนูน้อยมีไข่ เสาเลื่อนไฟไหม้ตัดไม้เสาเจาะลุกกัดตีนจะเพาะแมลงสาบเลียหัวผ้านุ่งกับตัวไฟไหม้ใต้รถเลื่อนสี่ทับคนวัวชนควายเที่ยวเรียนปฐม5,000ปุกกุฏิวิหารการเปลี่ยนเขียนรูปภาพนานาทำสลามณฑปพนมศพพนมเมรุ พระผู้บูชื่อพระกจายเถระเธอเสด็จเข้าสู่พระนิพพาน ปฐมังสุขัง พุทธังสรณัง ทักเสนียดจันไหลวินาศสันติสิทธิหูลูสวหายะธรรมังกันสารพัดเสนียดจันไหลวินาศสันติหูลูสวหายะสังฆกันสารพัดเสนียดจันไหลวินาศสันติสิทธิหูลูหูลูสว หายะ ทีมงาน กันพัดศิลป์มาถือยกพานเข้ามาไว้เดี๋ยวกล่าวคำเข้ามาครูบาอาจารย์ด้วยกัน ต่อกันไว้ได้น้ำมนต์เข้ามาได้เลย มาขออโหสิกรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์บิดามารดร เทพไทยเทวาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะครับบรรพบุรุษก็ดีที่เราเคยล่วงเกิน นะครับทุกยุคทุกสมัยอดีตชาติก็ดีและปัจจุบันชาติ ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีก็ระลึกถึงได้นะฮะอโหสิกรรมให้ท่าน ได้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยโทโส โมหะจิตเตนะ อาจาริยสมิง ปะกโตมยาขมัทมี กตังสัพพะปาปัง วินาศสันติ อติโทสัง ปัจจุบันนังโทสัง อนาคตังโทสังสัพพะปาปัง กายกัมมัง มโนกัมมัง วจีกัมมัง ผัสสะวัตถุ วัฏฐาโทสัง อนุเสสะโทสังพันเต ขมามิ ข้าพเจ้าทั้งหลายบอกชื่อนามสกุล ขอกราบขอเข้ามา ครูบาอาจารย์ หากเมื่อทำผิดพลาด ต่อท่าน พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ องค์ต้นองค์บารมี บิดามารดาทั้งหลาย ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว และยังอยู่ในโลกปัจจุบัน ทั้งต่อหน้า และลับหลังอีกทั้งครูบาอาจารย์ ปี่พาทย์กันต์พัฒน์ศิลป์ ครูบาอาจารย์เครื่องดนตรีทุกชิ้น ที่ได้ประมาทพลาดพลั้ง ทั้งเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอครูยาสามซึ่งเมตตา จงยกโทษ อภัยโทษ แก่พวกเราทั้งหลายแก่ศิษย์ทั้งหลายอย่าคิดเอาโทษทรงโปรดประทานพร จงมีแต่ความเจริญสติปัญญาฉลาดหลักแหลม ทำการค้า ให้ก้าวหน้า ให้เจริญรุ่งเรืองโชคทรัพย์สลิงขาดท่วมท้น ดังหนึ่งนาทีผ่านพ้น จงพ้นภัยพาน ทรัพย์ตราการมหาศาล ตลอดสิ้นกาลนานเทิน สาธุสาธุสาธุเอาพระพานมาวางกันนะ อิมังทีปังอิมังบุพังวรังคันทัง คารวา จาริยัสสะ อาหังเทมิ สาธิเมคารวาจาริโย ปฏิคันหาตุอัคคีพะหูบุพังอาหังวันทา ครูอุปชาครูบาอาจารย์ครูบาอาจาริยัง สัพพสยังวินาศติ สิทธิปรปทา อิมัสมิงภวันตุมี พรามเข้า